เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาข้อมูลการเลือกเครื่องฟอกอากาศจากแพทยสภามาให้ดูนะครับ นี่ครับแนวทางการเลือกเครื่องฟอกอากาศสำหรับฝุ่น PM 2.5 ข้อที่ 1 ให้เลือกเครื่องฟอกอากาศที่ใช้แผ่นกรองแบบ HEPA ไม่ใช่แบบไฟฟ้าสถิต ไม่ใช่แบบปล่อยประจุ หรือใช้โอโซน หรือหากใช้ก็ควรจะมีระบบ HEPA ด้วย ข้อ 2 คำนวณขนาดห้องของเพื่อเลือกขนาดเครื่องฟอกอากาศที่เหมาะสมครับ โดยวิธีการคำนวณง่ายๆนะครับก็คือเอาพื้นที่ห้องที่เป็นตารางเมตร สมมติว่ากว้าง 4 ยาว 5 เมตร ก็จะเป็น 20 ตารางเมตร จากนั้นก็ลองดูว่าเครื่องฟอกอากาศเครื่องไหนที่เหมาะกับขนาด 20 ตารางเมตร และสูงขึ้นไปนะครับ ข้อ 3 ครับให้ดูค่าที่เรียกว่า cadr หรือปริมาณอากาศบริสุทธิ์ที่เครื่องฟอกสามารถผลิตได้ เครื่องฟอกอากาศแต่ละเครื่องเขาจะบอกอยู่แล้วครับว่าค่า cadr ของเขาคือเท่าไหร่ เราเนี่ยคิดคำนวณโดยที่เอาพื้นที่ของห้องเนี่ยไปคูณตัวเลข 12 เราก็จะได้ปริมาณที่เหมาะสม เช่นถ้าห้องเราไซส์ประมาณ 20 ตารางเมตรเนี่ยให้เอา 20 คูณ 12 ก็จะได้เป็น 240 หมายความว่าเราควรซื้อเครื่องฟอกอากาศที่มีค่า cadr 240 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนั่นเอง 4. ค่าความเร็วลม จริงๆ แล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยใช้กันแล้ว เพราะว่าค่าความเร็วลมคือลมที่เครื่องสามารถผลิตได้ แต่ไม่ใช่อากาศบริสุทธิ์ที่เครื่องสามารถผลิตได้ ข้อ 5 ไม่แนะนำให้ใช้เครื่องฟอกอากาศระบบผลิตโอโซนนะครับ เพราะโอโซนปริมาณมากจะเป็นอันตรายต่อเยื่อบุ อย่างเช่น ตา ปอด โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุและผู้ป่วยโรคหอบหืด แล้ววันนี้ผมอยากจะบอกว่าเครื่องฟอกอากาศที่มียอดขายอันดับ 1 ในประเทศไทยและอันดับ 1 ในโลกกำลังจะเปิดให้ออเดอร์อีกรอบหนึ่งนะครับ ใครสนใจสามารถคอมเมนต์บอกได้เลย